สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรี วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ วันนี้เรานัดเพื่อนคนหนึ่งไว้นะคะพี่ลูกหมวยเป็นสไตลิสต์ชื่อดังนะคะ1 ปีมีงาน1 ครั้งที่เหลือแอปว่ายุ่งจนตอนนี้กูยังไม่เจอมาเลยว่ามันอยู่ไหนมันเป็นคนนัดมาบอกว่าแม่ถ้าแม่ต้องมาช้อปปิ้งอ่ะอยากจะประหยัดเงินนะแม่ต้องมาที่ปัฐวิกรณ์อ่ะเดี๋ยวเราลองโทรหานางดีกว่าอยู่ไหนแล้ว
กำลังจะถึงแล้วแม่ยังไม่ถึงหรอก
แปลว่าอะไรวะเราจะถึงแล้วแม่แต่ยังไม่ถึงหรอก
มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาดูเลอะๆจริงๆอะของดีมันต้องลื้อนะคะทุกคนเวลาลื้อของอะไม่ใช่มาลื้อแบบตัวนี้สวยตัวนี้ไม่สวยเนี่ยเวลาเราจะหาทั้งทีอะเราก็ ขึ้นไปอย่างนี้เลย เอาจริงปะพี่อ้อมอยู่จะบอกเลยอะสนุกกว่ารื้อเสื้อผ้าลองโดดขึ้นมาดิ โอ้โหไม่ขึ้น เฮ้ยพี่อ้อมหาย มึงพี่อ้อมหายไปไหนวะพี่เห็นปะ ไม่เห็นเลย เออเดี๋ยวไปดูตรงนั้นดีกว่า เอ้าไปไหนมา
ไม่เห็นกูจริงอะ
โหไม่เห็นเลย เฮ้ยพี่อ้อมหายแล้วอีพีชช่วยกันขึ้นมาดูแล้วอีแม่ช่วยกันขึ้นมาดูแล้วช่วยกันขึ้นมาดูโอ้โหตายแล้วผ้าทับตายไปแล้วลง
นู่นอยู่ตรงนู้นปะ
เอา
อยู่นี่
หายอีกแล้วโอ้โห
เป็นเด็กมีสัมมาคารวะ อะไรที่มันแบบว่าดูไม่ดีมันจะไม่ทำ
พี่อ้อมเห็นเสื้อสีขาวปะ
เอาจริงนะอยู่ด้วยกันได้นานเพราะว่ามันแบบมันรู้ว่าพี่ก็คือพี่ไม่ลามปาม ใช่
พี่อ้อมรู้แล้ว มาปัฐวิกรณ์อะอะไรเอ่ยที่ไม่ได้ต้องใช้เงิน
อะไร
รองเท้าที่พวกนี้ถอดไว้ไงเจอแล้ว hairpiece มือสองมึงอันนี้เป็นวิกแบบครอบหัว แต่กูอยากสงสัยว่าอี3ชิ้นเนี่ยคือปกติอันเนี้ยมันจะเป็นชิ้นข้างไงใช่ปะซ้ายขวาแต่เนี้ยมาจาก3คนนะคะ คือแล้วแต่ใครจะไป match ให้อยู่บนหัวเดียวกันได้ที่ร้านมีอะไรขายมั้ง
ไข่สวิตเตอร์ครับ
อันนี้ใส่ได้ไหมอะ
<laughs> ใส่ได้ผู้หญิงกับผู้ชาย
ใส่ได้ผู้หญิงผู้ชายและอันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ใส่เหมือนกันนะ ผู้หญิง
เฮ้ย คือปกติแล้วเขาอะเป็นคนไม่ชอบใส่แขนยาวเขาชอบใส่แขน
แต่รู
แขนขาดรูแล้วก็มีรูนะ นี่ไง พี่อ้อมอยู่ยังนี่ไงเขามีขายชาไข่มุกมือสอง อ่ะไม่ได้ขายหรอ คือเก็บไว้พรุ่งนี้ราคาขึ้นนะคะของแบบนี้คือตอนนี้เขายังไม่ขายซื้อให้พี่อ้อมดีกว่าโปรดิวเซอร์hiwwheeต้องมีหมวกกล้วยอุ้ยน่ารัก หิ้วหวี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 ไปหิ้วหวีหิ้วหวีเห็นไหมบอ
มิกนี่เอาอะไรมาใส่มั่วไปหมด
คือตอนนี้เราก็เดินมาเขาก็จะมีโซนภาคใต้อันนี้อาจจะเป็นโซนภาคเหนือ
ใช่ มีตุงด้วยไง
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ เหี้ยอะไรปะ
มึงไม่ใครจะไปเชื่อ อันนี้ผมพูดตามตรงนะ นักร้องระดับโลกอ่ะ ยืนอยู่ปัฐวิกรณ์ Hi เจสซี่
ไปเรื่อย สวัสดีค่ะ
กว่าจะมาตีดีใช่ไหมทีไหมเนี่ย
พอไหม ทำไมอ่ะ
หยิบขโมยอีกแล้วอายคน
อันนี้เอากระเป๋ามาใส่เสื้อผ้าที่เราซื้อเราโลกร้อน
กูก็นึกว่ารูดเผลอไม่ได้เลยตัวละ10 บาท 20 บาทก็จะเอา
ลดโลกร้อนลดโลกร้อน แก
อ่ะแม่เมย์วันนี้แบบอยากแต่งตัวแบบเอาใจพวกแบบไอ้วัยรุ่นวินเทจอ่ะ
ได้สิได้สิเดี๋ยวจัดให้สักลุคหนึ่ง
เอ้ย น้องคะใครเรียกไม่รู้อ่ะ เอาไม่มีค่ะ คือฉันน่ะใช้แอปพลิเคชัน Make by KBank
อ่า
ทุกครั้งที่ฉันออกจากบ้านน่ะฉันก็จะเขียนไว้เลยว่าอันนี้ใช้จ่ายรายวันอันนี้เงินออมอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันเพราะว่าอนาคตเผื่อแบบลูกเรียนต่ออเมริกาอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเงินส่งลูกส่งอะไร
เออแกวางแผนดีอ่ะแล้ววันนี้แกตั้งงบไปเท่าไหร่
ต้องวางแผน ปกติใช้สุรุ่ยสุร่ายไงใช้เงินวันละ 5,000 นะคะ
อ่า
รอบนี้ก็เลยแบบกะว่าจะช้อปปิ้งแค่ 3,000 ค่าอาหารแมวสัก1,000อะไรอย่างเงี้ย เลิศว้าวอันนี้เลิศมากอันนี้เท่าไหร่100 เดียว สแกนได้ใช่ไหมแม่ ได้เลยเดี๋ยวหนูใช้นี้เลย Make by KBank ปึ๊บวันนี้เราตั้งงบไว้ใน Pocket Shopping นะคะว่าเราจะออกมาช้อปปิ้งก็คือ 3,000 บาทอ่ะเราก็เข้าไป โอนออกแกน QR code โบะ
คิดให้100เดียวค่ะ
จำนวนเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
1,000 กับ 20 บาทจ้ะ
1,020 ข้อความเราก็ใส่ไว้เลยว่าซื้อต่างหูพอเราขึ้นชื่อพี่เขาแล้วว่าเราจะโอนเราก็แค่ลากในกระเป๋าเรา ปึ๊บส่งให้เขาเลย
ข่าวพ็อกเก็ต
ง่ายเวอร์เราก็จะมียอดเงินที่เหลือไว้ช้อปปิ้งอีก
ไปยังแม่
1,980 บาท ต้องมีปอยปะปอยหวานหนึ่ง
เก็บนะ มีใบหวานแม่
ปอยหวานปอยหวาน
แกรัดแรงเหมือนกันนะ
มา คือมันต้องอยู่ เฮ้ยสวยไหมบวยสวัสดี
ไปแม่
มาโอนตังหน่อยค่ะ
อุ๊ยแกโอนน่ะ
ฉันให้เพื่อนได้
ลูกหวยเอาอันนี้มา
อ่ะเราก็เข้า Cloud Pocket เหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะคะเมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว 1,200 ตุ้มหูคู่ละ100นะแต่กูซื้อฉับเหลือ 1,900 แล้วก็โอนออกกดสแกนสแกนเสร็จใช่ไหมคะ
ร้อยนาง
100ผมมนุษย์ให้หมวยแล้วเราก็เมลไม่ได้นี่แล้วเราก็ลากมาเลยโอนให้เขาโบ๊ะ
ใส่
นี่แล้วก็มีสลิป ไม่แต่ร้านเนี้ยจะบุกเป็นความแบบเป็นทรงผู้ดีพี่หมวย
ใช่
เลือกใส่ได้ง่ายนะเพราะเสื้อผ้ามันดูแบบใส่ได้จริงอ่ะ
แกฉันเริ่มหิวน้ำละเหนื่อยละ
หลายอย่างนะบางทีอะมาช้าแล้วหลายอย่าง160ค่าน้ำ
อ่ะฉันเจอซุ้มน้ำพอดี อุ้ยโทรศัพท์แบตหมดอ่ะแก๊สไม่มีตังค์จ่าย
โหหมวยเท่าไหร่อ่ะ
70 บาท
โอ้โหหมวย70โชคดีมากที่ฉันเนี่ยนอกจากจะมีใช้จ่ายรายวันแล้วฉันยังมีส่วนเพื่อนยืมด้วย
ทำอะไรไปเอ้ย
นี่ไง
ได้
ให้เพื่อนยืม แต่ฉันมี50อ่ะเอาไข่ดาวออกได้ไหมอ่ะพี่ ได้ โหยหมวยแค่70 บาทกินข้าวมึงไม่มีตังค์จ่ายเลย
ตังค์ฉันหมดแล้วว่ากดมาแค่เนี้ย
คนเรานะอายุนะยังไม่รู้จักการเก็บออมแบ่งสรรปันส่วนเพื่อตัวเองว่าจะเอาไว้ใช้ตรงไหนบ้างฉันถามจริงๆนะคนในวงการแฟชั่นอย่างหล่อนเนี่ยไม่รู้จักแอป Make by KBank หรอ มันคือแอปพลิเคชันที่ทำให้การใช้จ่ายของหล่อนน่ะง่ายขึ้นมากๆเหมาะสำหรับทุกคนเลยที่ต้องการแบ่งเงินให้เป็นสัดเป็นส่วนสมัยก่อนนะฉันต้องไปเปิดบัญชีถึงธนาคารเพิ่มนะคะเพื่ออันนี้เงินใช้อันนี้เงินใช้อันนี้ถ้าหล่อนโหลดแอปนี้มานะคะ Make by KBank เนี่ยหล่อนจะสามารถเอาเงินในบัญชีของหล่อนเนี่ยแบ่งเงินเป็นหลายกระเป๋าได้โดยไม่ต้องกลัวว่าเงินในบัญชีหล่อนจะหมด
แกแล้วมันสมัครยังไงอะ
หล่อนมี K PLUS ใช่ปะ
มี
ง่ายเลยเพราะว่าหล่อนสามารถไปยืนยันตัวตนในแอปได้เลย
แกแล้วถ้าสมมติว่าคนอื่นเขาไม่มีเคพาสอะ
แต่ถ้าไม่มีต้องยืนยันตัวตนหน้าตู้ ATM ของ KBank ที่มีสัญลักษณ์ K-Check ID
ง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วแกฉันโหลดมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วทำไงต่ออะ
พี่หมวยโอนเงินเข้ามาใน Make by KBank คือเงินในก้อนนี้ของพี่หมวยพี่หมวยก็จะสามารถแบ่งสรรปันส่วนในการใช้จ่ายได้เข้าไปตรงนี้เลย Cloud Pocket แม่จะเห็นในตรงนี้ใช่ไหมเพิ่ม Cloud Pocket พี่หมวยก็กดเพิ่มเลยใส่รูปใส่ชื่อแล้วก็ใส่ยอดเงินเข้าไปเลยว่า
ห้ามใช้นี่ไงเงินเก็บห้ามใช้
ห้ามใช้ เราก็ใส่ไปเลยใส่ไปสัก200ในวงเงินเรายังเหลือเราก็เพิ่ม Cloud Pocket อีกรอบนึง
เงินมันก็จะแยกแบ่งออกไป
ใช่
ลดอ่ะ
เคยเป็นป้าเวลานัดเพื่อนแบบอ่ะทุกปีเราชอบนัดกันไปเชียงใหม่แล้วมันจะมี
เชียงใหม่
E1 E2 ที่แบบอยากจะไปพอวันจริงไม่ไป
ตังค์ไม่มี
ตังไม่มีมึงขามันทำบัญชีร่วมกันได้ค่ะ เก็บตังค์ไปเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยวกูทำเลย
ลดอ่ะ
และที่สำคัญอีหมวยเราสามารถตั้งค่าล็อกกระเป๋าไม่ให้เงินออกจนกว่าจะถึงวันแล้วเราก็เอามาใช้กันแล้วนอกจาก Cloud Pocket แล้วยังมีอีกหลายฟีเจอร์ในแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Expense Summary ฟีเจอร์สำหรับการติดตามการใช้เงินของเราทำให้แต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถวางแผนการใช้เงินของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น
โอ้ยเลิศอ่ะ
และยังมีฟีเจอร์ Chat Banking ที่แจ้งเตือนเราเนี่ยเวลาเงินเข้าเงินออกโดยที่เราอ่ะไม่ต้องเดาเลยว่าใครโอนเงินเข้าโอนเงินออกเพราะว่ามันจะขึ้นรูปเขาเลย
อุ้ยปกติเราไม่รู้เราต้องเข้าไปดูเนาะ
เราต้องเช็คแต่เวลาพี่หมวยเติมน้ำมันอ่ะมันก็จะขึ้นรูปน้ำมันที่เราไปเติมเลย
ใช่ รูปน้ำอ่ะ อุ้ยเลิศอ่ะ
ป๊อปเปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบไร้สัมผัสพอมันขึ้นชื่อหล่อนปุ๊บ
อ่ะ
ไม่ต้องพร้อมเพย์ไม่ต้องเลขที่บัญชีอะไรให้มันยุ่งยากเลยเราก็เลื่อนเงินของเราอะปื๊ดส่งให้เลยแบบบลูทูธ
อุ้ยง่าย ไหนแกลองป๊อปเปมาให้ฉันสีลองแกล้ง
ง่ายมากนี่ไงหล่อนมีแอปพลิเคชัน MAKE by KBank อยู่เลยใช่ไหมล่ะจริงๆอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็มีชื่อพี่นกพี่ลูกบัว
เออ
เดี๋ยวฉันลองกดสัก5 บาทก่อน
500ได้ไหม
5 บาทก่อนไหมล่ะ
500แกล้ง
อ่ะลองทำให้ดูเฉยนะ
ครับ เอา ว้า
เป็นไงล่ะไปเลยไปไวมาก
ย แกมาแล้วเออหุยแบบปรุดปราด
เห็นไหมล่ะ MAKE by KBank ใช้ง่ายช็อปเพลินจะโอนจะถอนจะสแกนจ่ายก็รวดเร็วทันใจเลิศ อุ้ย รวดเร็วจริงๆด้วยอีหมวย500 500กูอีนี่มันเลวจริงๆนะ มึงว่าตึงไหลปะ
ตึงไหลมาก พูดจาแรงแกพูดจาแรงมาก
มึงเห็นเหมือนกูปะ ไม่ตรงสวยนะกูว่าสไปเดอร์แมน600กว่าบาทผ้าบางมึงชอบสไตล์นี้ ไม่ คือปกติอะเสื้อผู้ชายอะไหล่มันจะกว้างสุดประมาณไหน
แล้วแต่นะมัน
คือไหล่กระเทยเท่าราวเนี้ยนั่นนึง
เฮ้ยนี้ได้
โอ้ยอันนี้นิกกี้ปะ อันนี้เท่าไหร่อะ
ตัวนี้1,800ครับ
แล้วแอปกูเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เอมัดยอมมา
1,700 ได้ปะ
ได้ได้
แกพี่เขาน่ารักมากเขาขาย1,800บอกว่าเหลือ1,700หนูให้1,720เลยอะ
1,700ก็ได้
ขอสแกนหน่อยค่ะ
เท่ากัน
อีโยดามันตัวเล็กปะ ตัวเล็กหมดเลยใช่ปะติดนม
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้แต่มันติดนมมันชอบใส่ตัวใหญ่ๆ
ถ้าใส่ได้ก็จะแถมให้
เอาหรอใส่ได้
ได้เอาไป แถมให้
คุ้มอยู่นะ1,700แถม
หมดเลย
เหลือ20เป็นไง
แกตังค์หมดแล้ว
หมดอีกแล้ว
แกช็อปขนาดนี้หมดแล้ววันนี้ฉันตั้งงบไว้เท่านี้
มึงไม่ได้ตั้งค่ะตังกูทั้งนั้นเลย
ก็เอาเหรอแกเดี๋ยวฉันป๊อปเปย์คืนก็ได้
วันไหน
วันนี้แหละ ค่ำๆมืด
แต่พี่หมวยก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะนี่นี่ก็ได้มาเยอะ
เย้นี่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 
ได้เสื้อ
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
คุ้มอยู่
แต่วันนี้ที่คุ้มที่สุดเลยนะคือฉันได้มารู้จักกับ Made by KBank เลิศมาก
มันเลิศอยู่แล้ว
ถูกต้องต่อไปนี้ต้องใช้แล้วเนี่ย
ส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะสมัคร Made by KBank นะคะรีบโหลดเลยเพราะตอนนี้ Made มีกิจกรรมนะคะสร้าง Cloud Pocket ใช้ชื่อ iPhone 14 Pro ลุ้นรับ iPhone 14 Pro ฟรี
เลิศอ่ะ
เท่านั้นยังไม่พอใครที่ชวนเพื่อนมาใช้ Make เพื่อนของคุณเนี่ยจะได้รับทันทีเลย50 บาท
อุ้ยจริงดิฉันได้เหรอ
แกได้50 บาท
อุ้ย
ส่วนเจ้าของโค้ดรับโบนัสสูงสุดถึงเดือนละ 1,000 บาท
โอ้งั้นฉันไปเป็นแบบแกมั้งดีกว่าไปชวนคนอื่นมาสมัคร
โอ๊ยมันจะมาเรียนแบบเรียนอะไร ฟังนะถ้าพูดขนาดเนี้ยไม่โหลดมาใช้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ต่อไปฉันเป็นแบบเธอบ้างฉันจะไปให้คนอื่นสมัคร
บอกเขาซะสิ บอกเขาซะสิคนที่เลือกเสื้อเนี่ยมี
ตัวเอง
Make by KBank ยัง
ตัวเองมี Made by KBank ยังเดี๋ยวฉันจัดการต่อเองนี่แล้วแกเสร็จแล้วเนี่ยแกจะกลับหรือว่าจะไงต่อ
ฉันช้อปปิ้งต่ออยู่แล้ว
ฉันด้วยได้ปะ
มึงเอาเงินคืนกูก่อน รูดมา
เดี๋ยวค่อยไปข้างในก่อนดิ
ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนผมก็ผมกู